มาอีกภารกิจหนึ่ง
ได้ปืนสลายไขมันมาแล้วนะฮะ
<laughs> สลายไขมัน เดี๋ยวพอเล่นภารกิจที่แคสจบนี้ผมต้องเล่นคนเดียวใหม่อีกรอบหนึ่งเก็บไอ้ achievement เนี่ยเพ
อ๋อครับ
ราะเด็กมันชอบจอยมามันใช้สูตรโอ้โหโคตรเซ็งเนี่ย ครูดีเดี๋ยวเดินไปทางนู้นน่ะ เดี๋ยวอัปเกรดก่อนเอ้าโดนอะไรอ่ะ
สลายไขมัน
กลับ
โอ้ผมหวังดีผมจะสลายไขมันให้
เฮ้ย
Every town needs a safe word. We've got to franchise that.
โอ้อัพได้อีก4อย่างเลยนะฮะ
อัพกระจายฮะแก๊ง ability เยี่ยม กดรับตังค์ก่อน อือฮึ Zombie Attack เอาเข้าไปหาของวีล่าก่อนนะรีโมทอะไรทุกอย่างเนี่ยไป โอ้ยไกลฮะ
ผมยังอัพไม่เสร็จเลย
ยังอัพไม่เสร็จอ่ะ เดี๋ยวผมไปเอารถฟัตชายก่อนนะเดี๋ยวมา
Spread the word. We're having a war meeting at the Broken Shillelagh.
ได้ครับเอามาก่อนเลย
Killbane.
Be there in 5.
ร้องทำไมวะ
เฮ้ยผมมีอัพเยอะว่ะพออัพเสร็จมันได้อัพอีกอะ
รถฟัต อือหือ เวลอัพกระจายเลยอย่างงี้ รถฟัตชายมาแล้ว
เมื่อกี้ภารกิจเมื่อกี้ผมเหลือ13ใช่ไหม
The explosions heard in the sky over
ตอนนี้ผมเหลือ 17
โอ้โหขึ้น 4เวลเลยเหรอ
Steelport were not, in fact, evidence of an alien invasion. Stag has confirmed that some of their cargo
โห สัตว์
มาฟัตชายมาแล้ว
aircraft were involved in a suspicious incident that
อ๋อยังอัปเดต
ราชรถมาเกยแล้วใช่ไหม
damaged or destroyed several planes. This
แป๊บนึงแป๊บนึงนิดนึง
incident resulted in a large amount of wreckage, including bodies, raining down
ยังอัปเดตอยู่
อัพได้อัพ ก่อนครับมันจะได้มีประโยชน์ต่อการเล่น
over parts of Steelport. The exact cause of the
อัพเลยเยอะ กู
incident is unknown, but wild rumors of a superhero-like figure smashing the flying planes with a bare fist can surely be discounted.
ไม่งั้นมันสู้คุณคิดไม่ได้
At this time, we cannot estimate the extent of damages caused by this incident. This is Jane Valderrama with your Steelport Air Safety Report.
ฟังข่าวไปก่อน
เฮ้ย sprint level 3แล้ว
โอ้ดีเลยวิ่งเร็วตามได้ตามทัน
โอเคเรียบร้อย
ไปรถไฟชายรอแล้ว
Now I will play you Maria Juana by Mr. Capri. I used to know another Mr. Capri, but I don't think I would
นี่รถหรือม้าเนี่ยที่ผมขี่เนี่ย
<laughs> ถ้าเกิดมีปีกก็คงบินไปแล้วฮะ
จริงๆเวลาขึ้นรถแล้วมันน่าจะขึ้นแบบเพลง My Little Pony
แหมถ้าเกิดมีผมก็ใส่ไปแล้วเนี่ย
มันทำได้แบบ GTA ก็ดีดีฮะ
ใส่เพลงได้เหรอ
เออ
นี่จริงมัน
สมัยที่ผมทำบ่อยเปิดเครื่องวิทยุขึ้นตัวเองมีเพลงไทยฟัง
โอ้โหมีเพลงไทยฟังด้วย
ยุคก่อนนี่ต้องบอดี้สแลมเลย
<laughs> ดีไม่ฟังไมโครด้วย มาทำอะไรวะเนี่ย
ฟัง UST ฮะ
All right, I'm done fucking around. I want Killbane.
You want to hurt Killbane? You gotta hurt his reputation.
อ๋อไปสู้ QB นะฮะ
So what, humiliate him?
อ๋อต้องไปปล้ำ กับมันนะฮะ
ใช่
Can't we just kill the bastard?
ใช่ผมจำได้
Take Killbane's mask and all that's left is Eddie Pryor. It's worse than killing him.
This is more Angel's thing.
ต้องไปกับแองเจิลแน่นอนนะ
Killbane would never agree to fight Angel.
He's more scared of Angel than me.
คือต้องพยายาม
Yeah, no bastard should have any.
ทำให้ QB ต้องการสู้กับแองเจิลให้ได้ตอนนี้มันยังไม่ถึง
Relax.
กรรม
You don't look hot in a Speedo.
ต้องไปทำให้ QB อยากสู้กับแองเจิลรู้สึกต้องไประเบิดคาสิโนของมันหรือเปล่า
ต้องไปยั่วยวนกวนตีนนะฮะ
Weapon? She didn't leave any weapon.
The RC gun. You'll need it to take control of the luchadors
อ๋อ
อ้าวต้องบังคับ
vehicle.
RC
Why can't we just
เหรอเนี่ย
กัน
kill the guys?
คือเราต้องไปฆ่าผู้ท้าชิง QB ให้หมดอะ
Can I use it from all the way up here?
โอ้ยผมเปิดแสงสะท้อนเยอะไปนะเนี่ย
Whatever.
ไม่ใช่แสงสะท้อนหรอกครูแล้วครูอยู่ไหน
Sounds like Killbane doesn't want to mess with you.
ผมเป็นคนขับฮอ ครับ
เอาเหรอกำ
ใช่
Hey, what about me?
ขับดีๆนะครู
Why don't we just
จะพา
จะ
kill him
ตายเลย
พยายามฮะ
already?
จริงๆแล้วเรื่องขับเรื่องอะไรนี่ผมเป็นถนัดมากเลยนะ ผมทำพังตั้งแต่3 วิแรกทุกลำเลยนะ
เฮ้ยเจอผมไปขับไอ้นี่ Battlefield อะ
I'll never understand you two.
ฮอขึ้นปุ๊บคนนั้นอะแม่งหงายเว้ยผมขับไม่เป็นแม่งหงายบึ้ม โคตรฮาเลย
โอ้ Battlefield ขับยากครับฮอเนี่ยครับโคตรยากเลย
พวกขับฮอขับเจ็ตนี่คนต้องใช้เมาส์เร็วๆอะ เฮ้ยอะไรวะ
เอ้ยอะไรอ่ะ
เพลง
That's right, folks. Get those hepatitis vaccines updated because the blood will be flying soon at Murder Brawl 31.
อ๋อคิวบี น
อ๋อสนามมวยปั้มเหรอ
Right you are, Zach. And who better to announce the official lineup than the champion himself, Killbane?
ใช่ เราต้องทำการฆ่าเนี่ยผู้ท้าชิงของคิวบีนให้หมดทุกคน
You know, opponents have been arriving from all over to face their fears and meet the architect of their demise.
อื ม
So stay tuned as the
เพื่อเหลือแองเจิลคน
โหดร้ายนะ
press conference will be coming to you live from the Three Count
เดียว
ฟังดูเป็น แผนการชั่วช้ามาก
Casino within the hour.
I can't wait.
<laughs> วันเดอร์โบ
มันต้องใช้เสียงเลื่อย
วันเดอร์โบแหมนึกถึงโพนี่เลย นั่นๆๆๆครูลงล่างนิดนึงนิดนึงนิดนึง เอ้ยองศาไม่ถึงองศาไม่ถึง
Mad Mangler? He got anger issues or something?
องศาไม่ถึง ผมไม่ถึงผมไม่ถึง หันซ้ายหน่อยหันซ้ายหัน
Compared to Killbane or normal people?
ซ้าย หันซ้ายหันซ้าย หันซ้ายอีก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 
เห็นยังเห็นยังเห็นยัง
หันซ้ายอีกถอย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  ได้ แล้ว
Hey, what's wrong with this car?
ได้แล้วผมต้องบังคับรถได้แล้ว
Dance, puppets, dance!
ให้ขับชนคนเหรอเนี่ย เฮ้ย
ทำอะไรครับเนี่ย
ฆ่าคนนะ
ฆ่าคนตรงไหนอะ
เฮ้ยผมไอ้นี่บังคับนี่อยู่ บังคับแล้วมันข้างล่างอยู่
Oh God, I didn't do that.
อ้าวแล้วทำไมผมยังเห็นคุณกิจอยู่บนฮอผมอยู่เลย
ก็ผมใช้ไอ้นี่วิทยุบังคับไง
อ๋อ
เอ้าที่ชนเกนกิ
ผมต้องคอยขับตามรถใช่ไหม ไม่งั้นเดี๋ยวสัญญาณหลุด ลำบากจริงเลย
<laughs> ชนเกนกิตายไม่ได้ตังค์ไหม
มันจะได้ได้ไงครับตอนนี้ภารกิจละมั้ง
ไหนคนไหนคนไหนคน
เหลืออีกฮะ
อีก5 คนนะ
เอ้ยห่างไปแล้วห่างไปแล้ว โอ้โหไล่ฆ่าอย่างเดียวเป็นถ้าเกิดมันเป็นไม่ใช่ภาพเกมนะฮะมันคงเป็นฉากที่ทารุณกรรมมากๆนู่นไงฮะเสื้อชมพูอยู่บนสะพาน
นั่นเกงกี่ไม่เหรอ
เอาเหรอ เออว่ะเกงกี่วะ
เอากำ อีกคนนึงอีกคนนึง อีกคนนึงอยู่ไหนวะเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ไม่ตายเหรอวะหำ
Time for a big finish.
ตำรวจมาแล้วครับ
ไปที่ gas station
ไปทางไหนคุณกิต
ตามมาตามมา ใกล้ๆนี่เอง
ใกล้ๆคุณกิตขับเร็วไป
เรียบร้อย
See what happens when you're not careful?
โอ้โห
จุดต่อไป
Who's the next to go?
ไปยิงเฮลิคอปเตอร์
ตามหน้าที่ผมแล้ว ทีนี้
Clubbing what?
ไปยิงฮอไปยิงฮ อ
Actually, don't answer that.
เฮ้ยยิงฮอหรือยิงเรือวะคงจะเป็นเรือก่อนมั้ง
My Little Pony My Little Pony
Breaking news! Minutes ago, Mad Mangler Merle Roberts, a luchador slated to compete in the upcoming
จะแต่งฮอใหม่แล้ว มันแต่งฮอไม่ได้แต่งฮอเป็นรูปเรนโบว์
เห็น
Murderball 31,
แดช
เฮ้ยเห็นมีคนแต่ง ได้นะแต่ไม่ได้แต่ง
ran over several pedestrians in what witnesses say was a rage-induced vehicular massacre.
ลายแล้วแต่งสี แต่ง ลายได้อย่าเหลือผม
His body is being pulled out of the
เลย
ชื่อเรนโบว์แดชเฮลิคอปเตอร์
fiery wreckage as his career ended at a dead end. This
ผมเห็นซาก
เรนโบว์แด
is Gene
ของ
ชคอปเตอร์
ผมเห็นซาก
Valderrama with a breaking news report.
เรือของสแต็กอะ
ซากไททานิก
ซากไททานิกไกลๆนู้น
I'm kind of enjoying this RC gun.
ตรงนั้นเรามี แจ็คกาโรสอยู่นะ
Couple one night and threw it together.
Okay, somebody needs to get laid.
Electronics are good for that too.
Stop talking.
Every night in my dream I see you I see you
ฮะจะซี่อยู่
แม่นแล้ว
<laughs>
แล้วจะขับไปทำไมกลางน้ำวะเนี่ย
มีเรือไงครูเดี๋ยวมีเรือมา
โอ้
ลงไปหน่อยลงไปหน่อยลงไปหน่อยลงไปนิดนึง หันให้ผมด้วยหันซ้ายด้วย หันอีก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 
Great! This boat's defective.
ได้แล้ว
I want my money back.
อ๋อต้องควบคุมอย่างนี้นี่เองนะ คุณกีขับเร็วเร็ว
They promised me boating was safe!
เยี่ยม
Who knew boats were that dangerous?
เรียบร้อย
Not as dangerous as helicopters.
เหลือที่หนึ่งเฮลิคอปเตอร์
Trash Can Teddy is on a sky tour of the city.
Sky tour?
Know your enemy.
เนี่ยผมพยายามกับออยคือจะให้ออยนั่งตรงนี้แล้วผมขับเนี่ยมันทำไม่ได้ไหม จะทำไปถ่ายหนังไงทำไม่ได้
อ๋อ
More breaking news. Blood has chummed the water of Steelport as two
จะทำฉาก เฮลิคอปเตอร์นะฮะ
ใช่ใช่
boats lost control within minutes of each other,
ฉากคือ ให้ออยนั่งแล้วให้ผมขับทำไม่ ได้
resulting in the deaths of the drivers, other boaters,
มันจะขึ้นไปนั่งด้วยกันข้างๆหมดเลยนี่
and partygoers on a nearby pier.
ใช่ไม่มัน เลย
Is this a boating stunt gone horribly wrong, or is death smoothing out a wrinkle in his design? This is Gene Valderrama with a breaking news report.
ถ้ามันเล่นได้มากกว่านั้นอาจจะ ทำได้ก็ได้
เอ้ยครูหันซ้ายหันซ้ายหันซ้าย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  โอ๊ยมันเลยไปนู่นแล้วขวาขวาขวา ขับตามไปขับตามไปขับตามไป เฮ้ยไม่โดน ได้แล้ว
ได้ไหมได้แล้วนะ
ได้แล้ว ให้มันขับฮอไปชนกับฮอ เดี๋ยวผมขับเองนี่
โอ้เสียงใครโวยวายอะไรข้างล่างวะเนี่ย
เออครูตามมาครูตามมาครูตามมา
กำลังตามไปอยู่ครับ
อ๋อ
มันช้ามันช้า
อ๋อ นึกว่าครูจอดอยู่เฉย อ๋อมันโวยวายเพราะมันไม่ได้ขับเองไง มันตกใจ
Did he jump out?
พอดีทอ มันช้าครับ
No, that was the pilot.
เฮ้ยฮอต
Trash can must be flying now.
เรียบร้อย
เยี่ยม
Anyone else still left?
I've saved the worst for last.
ไป ไปทีเขา
El Presidente.
What's so bad about him?
Get to the airport.
He's reached out to Stag for protection. He's afraid that Killbane will try to kill him before the match.
Stag's protection is about to turn on him.
มันบอกอะไร QB QB
คิวเบ ข่าวมาอีกแล้ว
This just in. It was shades of the great bootlegger recall of Ought 7 as yet another mechanical failure resulted in a fatal mid-air helicopter crash.
ควันอะไร อ่ะ
Citizens of Steelport,
Helicopter crash.
a word of advice. Pull over now. This is Jane Valderrama with a breaking news report.
Over now.
หันซ้ายนิดนึง ได้แล้วบังคับรถ
โอ้โหโคตรแม่นเลยคุณกิต
โอ้พังไปหนึ่ง เหลืออีก
อ้าว พังอีก
บังคับอีกบังคับอีก เอากำ
คันไหนอ่ะ
ได้แล้ว
มันให้ทำอะไรเนี่ย
คือให้พังรถถังคันนี้
อ๋อให้ทำลายรถถังเยอะ
ใช่บังคับไอ้ให้พังรถถังคันนั้นน่ะ
ๆอ๋อ
เรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วก็ไปหา QB บอกคู่แข่งมึงตายหมดแล้วมาเจอกับแองเจิลหน่อย
Ladies and gentlemen,
นี่ไง
the Stillwater Butcher has graced us with their presence.
You wanna fight the best? You fight me.
The best. The best is beating Sway the Spider God in a Tijuana scavenger match.
แม่ง คนอะไรหน้าตัวอย่างนี้แต่งชุดเขียว
The best is defending the world title 13 times in one night.
บ้า สีแม่งอย่างขี้มูก
The best is winning a last man standing match with two broken legs.
ตะไคร่ น้ำ
Trust me,
คนดูถ่ายรูปด้วย
Icarus, you're flying too close to the sun.
กล้องมือถือแต่ ทำไม ด้านหน้าจอมันออกมาด้านหน้าวะ
God, quit being a bitch, put your mask up.
เทพ เทพ
อ๋อมันใช้กล้องหน้ามันใช้กล้องหน้า
If you want to be broken by the walking apocalypse,
มันใช้กล้องหน้าถ่ายอะ
กล้องหน้าถ่ายเป็นวิดีโออะ
oblige you.
ได้เวลาไฟกับมันแล้ว
โอ้ยเวลอัพเวลหนึ่งเลย
แหลมเลย